สบายดีเนาะสบายดี เอฟ ซี แฟนเพจเนาะไทบ้านท่าเดือโปรดักชั่นทุกท่านเนาะซึ่งมื้อนี้แอดก็มีโอกาสเนาะได้ไปเปิดบูธขายน้ำส้มอยู่ที่บุญบั้งไฟบ้านนาเลิศเนาะประจำปี สองพันยี่สิบสอง อ่าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง โอ้ลืมบอกไปเนาะซึ่งคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยน้ำมะเกี้ยงสายน้ำผึ้งแท้กาดังว่าเนาะพวกเราได้ไปเปิดบูธขายที่นั่นเนาะแล้วก็พร้อมทั้งเก็บบรรยากาศมาให้อ่าแฟนเพจและก็ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะถึงบรรยากาศมือบุญว่ามีความคึกคื้นส่ำใดและนี่ก็เป็นบรรยากาศห้านขายเครื่องห้านค้าต่างๆเนาะที่เพิ่นได้มาลงบูธขายเครื่องอยู่ที่งานบุญมื้อนี้ก็ถือว่ามีหลากหลายห้านเนาะบรรยากาศค่อนข้างคึกคื้นและก็อ่าผู้คนเนาะทางบ้านนาเลิศเองและก็ทางอ่าบ้านต่างๆที่เพิ่นเดินทางมาร่วมชมบั้งไฟมาร่วมเชียร์บั้งไฟและก็เอาบั้งไฟมาจูดในมื้อนี้เนาะซึ่งจะเห็นว่าบรรยากาศนี่คึกคื้นหลายเนาะคึกคื้นด้วยผู้คนและนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าฐานจุดบั้งไฟเนาะก็ถือว่าอ่าเต็มเปี่ยมไปด้วยประชาชนและก็ทีมงานเซียนบั้งไฟค่ายต่างๆเนาะถือว่าบั้งไฟแต่ละบั้งในมื้อนั้นแม่นขึ้นงามเบิดทุกบั้งเลยเนาะและนี่ก็คือบรรยากาศเนาะด้านหน้าบูธขายน้ำมะเกี้ยงเนาะซึ่งมีทีมงานไทบ้านท่าเดือโปรดักชั่นประกอบไปด้วยทั้งเจ๊ปุ้ยเฮาเนาะตอนนี้ถือว่าเริ่มได้ที่เริ่มโซแอลแล้วเนาะ <laughs> พร้อมกันกับอ่าเจ๊ดาวเนาะมื้อนี้แม่นพวกเฮามากันแค่สองสาวเจ๊ดาวและก็เจ๊ปุ้ยเนาะเพราะว่าทีมงานที่เหลือแม่นเพิ่นติดภารกิจเนาะเพิ่นบ่สามารถมาร่วมในงานมื้อนี้ได้และเวลาตอนนี้แม่นประมาณห้าโมงครึ่งเนาะถือว่าแดดเริ่มลงอากาศเริ่มดีแล้วเจ๊ดาวและก็เจ๊ปุ้ยก็ได้มาสร้างความบันเทิงอยู่ที่ด้านหน้าบูธเนาะโดยที่บ่ได้สนใจขายเครื่องแล้วตอนนี้ <laughs> พร้อมกันนั้นก็ทีมงาน เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็มาขอถ่ายรูปมาขอถ่ายวิดีโอไว้เนาะแต่ว่าขอบใจอ่าพี่น้องทางบ้านนาเลือดและก็บ้านไกลๆที่เพิ่นจื่อพวกเฮาได้เนาะเพิ่นมาทักมาทายแล้วก็มาอุดหนุนอ่ามาซื้อน้ำส้มช่วยพวกเฮาพร้อมด้วยขอบใจรถแห่ด้วยเนาะรถแห่มินิรถแห่ <laughs> อ่าของพี่น้องทางบ้านท่าเรือเฮาเองนี่แหละมื้อนั้นเพิ่นก็ไปบุญนำกันก็เลยไปพ้อกันเพิ่นก็เลยเอารถเพิ่นเนาะมาเปิดสร้างสีสันให้ในหน้าบูธพวกเฮาเนาะซึ่งช่วงนี้แม่นเวลาที่ผ่อนคลายเนาะหลังจากที่ขายเครื่องไปเกือบเบิดมื้ออ่าสังเกตได้ทั้งร้านขายเครื่องอ่ารถขายบักนัดด้านข้างก็ถือว่าเมาไปนำกันแล้วตอนนี้ เจ๊ปุ้ยกับเจ๊ดาวนี่ถือว่าได้ที่เนาะตอนนี้ บ่สนนำบูธแล้วเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เราพาย่างมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ อ่า ผู้คนและก็บรรยากาศอ้อมๆแถวฐานจุดบั้งไฟเนาะ ซึ่งว่าสถานที่ของบ้านนาเลิศนี่ถือว่างามหลายเนาะ สถานที่บ่มีต้นไม้บังฐานจุดบั้งไฟเนาะ ถือว่าเราสามารถเบิ่งอยู่ไกลๆก็ได้เนาะ คือจั่งที่บอกเนาะ ก็คือบั้งไฟมื้อนั้นถือว่าขึ้นงามเบิดทุกบั้งเลยเนาะ ช่างบั้งไฟหรือว่าเซียนบั้งไฟนี่ถือว่าสุดยอดหลายบ้านเราเนาะ บั้งไฟขึ้นงามเบิดทุกบั้ง ผู้ชมที่ไปเบิ่งในมื้อนั้นก็ถือว่าบ่มีผิดหวังเนาะ ได้เบิ่งบั้งไฟงามๆกันแบบจุใจเลย ช่วงนี้แม่นเวลาประมาณหกโมง ซึ่งจะมีไฮไลท์ประจำงานเนาะ ก็คือบั้งไฟแสน อ่า ที่อยู่เทิงฐานจุดนั่นเองเนาะ ซึ่งก่อนสิจุดบั้งไฟแสนเนาะ เพิ่นก็จะมีการจุดพลุ อ่า ประดับประดา เพิ่นฮ้องว่าเป็นแดนเซอร์ประจำงานเนาะ เป็นแดนเซอร์ของบั้งไฟแสน อ่า จุดให้ทางท่านผู้ชมได้เบิ่งกันซะก่อนเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งบั้งไฟแสนเนาะ และก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยเนาะ สายตาทุกคนจับจ้องไปที่ฐานจุดบั้งไฟแสน กรรมการเริ่มนับถอยหลัง ซึ่งแน่นอนเนาะ บั้งไฟแสนก็บ่เฮ็ดให้ทุกคนต้องผิดหวังเนาะ ขึ้นไปได้งามหลาย ก็ถือว่าเก็บภาพมาฝากส่ำนี้เนาะ ติดตามพวกเราได้ว่าบุญครั้งหน้าพวกเราจะไปไสเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี